พุทธศาสนิกชนชาวไทยใหญ่และชาวเชียงใหม่กว่า 20,000 คนหลั่งไหลเดินทางเข้าสู่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่เพื่อรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระครูบาบุญชุ่มที่เดินทางมาแสดงธรรมเป็นครั้งแรกในตัวเมืองเชียงใหม่เมื่อบ่ายวานนี้ค่ะก็มีประชาชนแต่งกายด้วยชุดประจำชาติพันธุ์ไทยใหญ่อย่างสวยงามกางร่มนั่งกลางแดดร้อนไม่ย่อท้อด้วยแรงศรัทธา
ตั้งแต่ 10:30ค่ะ
อ๋อทำไมถึงมาเร็วจัง
กลัวไม่มีที่นั่งอะค่ะ
อากาศร้อนไหมครับช่วงบ่าย
ร้อนมากเลยค่ะ
แต่ก็ทนได้นะ
ค่ะ แดดก็ทนได้
ทำไมถึงทนได้ครับ
ก็อยากเจอ ครูบาบุญชุ่มอะค่ะ
เคยเจอยังครับเคยมาฟังเทศน์ยัง
ยังค่ะ
นี่ครั้งแรก
ค่ะ ยังไม่เคยเจอค่ะ
ได้ร่วมทำบุญด้วยเนาะ
ค่ะ
การแสดงพระธรรมเทศนาครั้งนี้จัดขึ้นโดยเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะเป็นการทอดผ้าป่าจัดหารายได้สมทบสร้างศูนย์ไตเทียมโรงพยาบาลเทศบาลนครเชียงใหม่ตามแรงศรัทธาของประชาชนที่ต้องการทำบุญในโอกาสนี้โดยครูบาบุญชุ่มได้แสดงธรรมเทศนาเป็นภาษาไทยใหญ่ในเวลา 16 นาฬิกาจากนั้นในเวลา 18 นาฬิกาก็แสดงธรรมเทศนาเป็นภาษาไทยค่ะช่วงค่ำท้องฟ้ามืดครึ้มมีฝนโปรยปลายลงมาแต่ไม่ได้นับเป็นอุปสรรคเลยนะคะชาวบ้านก็ยังคงปักหลักฟังธรรมรอรับพรกันอย่างเหนียวแน่นประชาชนเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีแรงกล้าของครูบาบุญชุ่มต่างร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อสมทบทุนร่วมสร้างศูนย์ไตเทียมโรงพยาบาลเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นเงินทั้งสิ้น 1,310,000 บาทค่ะสำหรับครูบาบุญชุ่มเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนหลายประเทศมานานค่ะมีชื่อเสียงโด่งดังเมื่อครั้งประกอบพิธีระหว่างเกิดเหตุการณ์เยาวชนทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ 13 คนติดอยู่ในถ้ำหลวงอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายช่วงกลางปี 2561 นับตั้งแต่ออกบวชพระครูบาบุญชุ่มมุ่งเน้นเรียนกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายองค์จาริกไปทั้งในประเทศไทยเมียนมาเนปาลอินเดียและภูฏานจนเป็นที่เลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนได้รับการขนานนามว่าเป็นพระเกจิแห่งล้านนาค่ะ